Tack mamma.
อืม varsågod
Skulle inte du äta frukost först?
ภูมิเวลามันจักโมงจักยามแล้วสิมากินอาหารเช้าหรือจั่งใดเธอตื่นจักโมงมื้อนี้น่ะ ฮะ
แตงโมอ่ะ
อืม
แตงโม inte här.
มื้อนี้แม่ปูมี ขยับไปฝั่งน้องสิไอ้น้ำอ่ะน้ำน้องอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวขยับมาอยู่อย่างนั้นอยู่ อันแม่ปูเฮ็ดอืม อย่าให้ถามซื่อดอกค่ะว่าแม่ปูเฮ็ดหยังให้ลูกกิน อันมันมีหมูสับเหลืออยู่ในตู้เย็นหมูสับแล้วก็จะมีพวก ชีส
Mamma det här.
ไอชีสดาชีสนะคะ
Mamma det här.
แล้วก็จับมาปรุงปรุงพัดพัดไปแล้วก็ใส่ในถ้วยทาโก้อะค่ะ
Det är att det äta.
แล้วก็เอาเอาชีสโปะหน้าเอาชีสโปะหน้า แล้วก็เขาอบ ในเตาอบสัก
Nej, hamburgare.
แป๊บหนึ่งพอให้ชีสมันละลายเข้ากัน
Hamburgare. Nej, hamburgare.
มันไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ลูกแม่ก็ไม่รู้ชื่ออาหารเหมือนกัน
Tacos.
ภูมิบอกทาโกสเหรอ
Taco.
เออจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
Mm, taco.
จะเรียกว่าหมาม่าทาโกสก็ได้
Är taco.
อืม
Är god taco.
ให้เอิ้นว่าทาทาโก้ของแม่ก็ได้เนาะ
Mamma, mamma, är god taco.
อ่ะกูดทาโก้ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
Mm.
เอาขยับไปซิปั๊บเบิง
Varför tycker jag att den här smakar lite för surt?
แม่ใส่ซับด้วยไง
Jag kunde ha fått lite mer, jag kunde kanske lagt lite mer socker för.
ไม่มีไม่มีซ็อกเกอร์มีไม่ไม่มีน้ำตาลเยอะนั่นน่ะที่แม่ทำให้น่ะ
Ja, men du smakar lite surt för jordgubb.
มันต้องซูนะมันต้องดีแล้วอันนี้แม่ใส่ซับด้วยเข้าใจไหม
Ja, jag vet.
ปั๊บอย่ามัวแต่กินน้ำกินด้วยน่ะนะ มันจะหล่นแล้วนะอย่าให้มันหก อัน เรื่องหน่อยปิดเทอมแล้วก็แต่ว่าพี่เพชรอันเพิ่นมีกิจกรรม อาทิตย์นี้เป็น
Mamma, mamma, okej, det här.
เออไม่ต้องเหลือให้พี่เพชรก็ได้เดี๋ยวแม่ทำอันอื่นให้เขา พี่เพชรโรงเรียนหยุดก็จริงอยู่แต่ว่าอาทิตย์นี้มันเป็นนั่น กิจกรรมของสั้นแกค่ะที่ไปเฮ็ดกิจกรรมนอกสถานที่รวมกันทั้งอาทิตย์เลยอยู่ที่เฮิร์กโบค่ะสวนสาธารณะใหญ่ ประเภทว่าเดินป่าแบบว่า adventure ต่างๆนะคะกิจกรรมของเด็กน้อยไป เล่นน้ำใช่นะคะไปกับทางโรงเรียนทั้งอาทิตย์เลย
Mamma,
อาทิตย์ที่แล้ว
mamma, mamma, bläda
อาทิตย์ที่แล้วเป็นของเป็นของสั้นของพี่ภูมิค่ะ อาทิตย์นี้เป็นสั้นของน้องเพชร อืม แล้วก็จะมีน้ำปั่นให้ เป็นสตรอเบอรี่ปั่น ไหนบอกว่าเปรี้ยวไง
Mm.
มันดีกว่ากินโค้กไม่ใช่เหรอ
Ja.
ปั๊บคนอื่นกินด้วยไม่ได้นะถ้าลูกทำอย่างนั้นน่ะ
Ja, men det, men det,
Kom igen!
men du hade ju redan gjort den här ju.
อ๋อ
An. An.
มันหยดแล้วนะปั๊บเห็นไหมว่ามันปั๊บทำหยดนะเห็นไหม ปั๊บ ดินมอดแต่ทับป้าแล้วน่ะ
Japp.
มือด้วยที่มือด้วย
Du är inte en hund!
เอาวางไว้ก่อน อืมอ่ะให้ลงไปแล้วแต่สิเฮ็ดเอาแล้วค่ะ
Anna.
อืม
Oh, Papa.
ฮะ
Papa.
ทับป้าอะไร
Papa här.
อืมกินเข้าไปเหอะไม่เป็นไรหรอกลูก ช่างมันเถอะลูกแค่ใบสะระแหน่เฉยๆแม่ประดับไว้ให้เฉยๆไม่ต้องกินก็ได้ปั๊บอะ
Vad får ost är det här? Normal ost?
มอรุสอ๋อ มอรุสซอส
Nej, Donna.
โดนัทที่ไหนล่ะ หึ
Det kan inte vara en donut.
อืม
Donut brukar vara socker, mycket god och många smaker.
McDonald's.
Många smaker men dyrt också när de delar nitt nitt fritera เห็นไหม
Jag går Donna.
Friterad donut, ha?
อ่ะดม fritera
Ah, mm, mm, mm.
แต่ถ้ามีเครื่องอบก็ไม่เป็นไรหรอกลูกมันต้องทอดนี่ไม่ใช่เหรอ
Icke.
Mm.
อายอย่ากินให้หมดชิ้นนั้นอย่ามาหยิบชิ้นอื่น ต่อ
Jag tittar, varför kan inte de ha mint donut?
อืม
Jag älskar mint mycket.
Akonta.
Det är därför jag, det är därför min pappa gör mint
Mira. Mira. Mira.
กินชิ้นของปั๊บให้หมดก่อน
Mira.
อร่อยไหม
Mm.
อร่อย มึงเด้อพากันกินเลย ไปรีบตั้งใจกินลูกเดี๋ยวแม่จะได้หาอะไรกิน ถ้าไม่เหลือของลูกแม่ก็ต้องหา <laughs> หาต่ำยังกินจักหน่อยหนึ่งคันค่ะ อย่าหยิบสองมือปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่งั้นปั๊บไม่ได้กิน
Jag går inte. Jag går inte, jag går inte, jag går inte. Jag går inte.
อืมตั้งใจกินลูก